เสนอ ป้าย scoreboard แสดงเวลาสองบรรทัดนะครับ เล็กใหญ่ แสดงคะแนนซ้ายและขวาและมีเลข period ตรงกลางนะครับ ตัวป้ายขนาด หกสิบคูณเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ ด้านบนเลขเวลาและเลขคะแนนจะเป็นตัวเลขขนาด หก นิ้วนะครับ เลขเวลาตรงกลางตัวเลข สองจุดห้า นิ้วครับ และเลข period ตัวเลข หก นิ้วครับผมใช้ได้ทั้งระบบสั่งด้วยเสียง พิมพ์ผ่านแอป และใช้แป้นกดนะครับและที่ข้างป้ายนะครับ ก็จะมีช่องเสียบสายนะครับ เสียบสายแป้นกด สายแป้นกดนี้นะครับ ที่สวิตช์บล็อก แล้วก็ด้านบนเป็นช่องเสียบของสายต่อสำหรับ alarm ต่อกระดิ่งนะครับ ทั้งสองทั้งเวลาทั้งสองชุด อันนี้เป็นสายไฟเสียบปลั๊กเข้านะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สามารถต่อไฟ ห้า โวลต์ ยู เอส บี ซี ได้ครับ และมีแบตเตอรี่ด้านในนะครับ สามารถใส่แบตเตอรี่ได้ใช้งานภายนอกได้ครับผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นใช้งานกันเลยนะครับ เบื้องต้นลูกค้าทำการเชื่อมบลูทูธของมือถือกับป้ายให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แอปนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มใช้งานเลยนะครับ ตรงเวลาด้านบนนะครับ ก็จะเปลี่ยนได้ทั้งหมดสามโหมดนะครับ ทั้งสองบรรทัดเลยนะครับ เวลาทั้งสองบรรทัดเปลี่ยนได้สามโหมดครับ โหมดเวลาปกตินับขึ้นและนับลงนะครับผม ผมจะเปลี่ยนโหมดการทำงานเป็นโหมดเวลาปกตินะครับ ด้วยคำสั่งว่าโหมดนะครับ โหมดศูนย์หนึ่งโหมดศูนย์หนึ่งไม่ใช้คำสั่งไปนะครับ ก็จะแสดงเวลาขึ้นมานะครับ ทั้งสองบรรทัดนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งเปลี่ยนเวลาได้ครับผม บรรทัดบนนะครับ ใช้คำสั่งว่าตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นป้ายจะขึ้นโอเคนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเลขเวลาเป็น สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ส่วนบรรทัดนาฬิกาตัวเล็กนะครับ ใช้คำสั่งว่าตั้งเลขนะครับ ตั้งเลข สิบหกจุดสามศูนย์ น ตัวเลข ก็จะเปลี่ยนเป็น สิบหกจุดสามศูนย์ น นะครับ จากนั้น เมื่อลูกค้า ต้องการที่จะเข้าโหมดที่สองนะครับ ก็คือเป็นโหมดนับขึ้นนะครับ ก็สามารถใช้คำสั่งด้วย คำสั่งโหมดศูนย์สองครับผม โหมดศูนย์สอง ตัวนาฬิกาทั้งสองชุดก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดนับขึ้นทั้งคู่ครับ ตั้งไว้ที่ สี่สิบห้า นาทีนะครับผม จากนั้นก็จะกลับมาเป็น ศูนย์ศูนย์ เพื่อรอคำสั่งเริ่มครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มนับเวลาตัวบนนะครับ โดยคำสั่งว่าเริ่มนะครับ เริ่ม ตัวเลขก็จะเริ่มนับนะครับ ส่วน เลขเวลาตัวที่สองนะครับ ใช้คำสั่งว่าเดินนะครับ เดิน ไม่ใช้คำสั่งว่าเดินนะครับ เลขก็จะ ทำงานนะครับ ลูกค้าสามารถใช้คำสั่งว่าหยุดนะครับ เพื่อหยุดเวลานะครับ หยุด หยุดเป็นการสั่งหยุดบรรทัดบนนะครับ บรรทัดล่างใช้คำสั่งว่านิ่งนะครับ นิ่ง ก็จะหยุดการทำงานนะครับ เดิน สามารถแยกการทำงานได้ครับผม เมื่อทำให้บรรทัดใดบรรทัดหนึ่งทำงานอยู่นะครับ เดินอยู่ แล้วบรรทัด เวลาอีกบรรทัดหนึ่งอีกชุดหนึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นโหมดได้ครับผม โหมดศูนย์สาม คำสั่งโหมดศูนย์สามนะก็จะเป็นโหมดนับลงนะครับ ก็จะเปลี่ยนเลขตัวบนเป็นโหมดนับลงนะครับ ก็จะ ขึ้นเวลาที่ตั้งไว้นะครับ สี่สิบห้า นาที และผมจะใช้คำสั่งว่าเริ่มนะครับ เริ่ม นาฬิกาก็จะเดินนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวบนกับตัวล่างสามารถแยกการทำงานได้ครับผม หยุด ลูกค้าสามารถ ตั้งเวลาได้ครับด้วยคำสั่งว่าตั้งเวลา ส่วนบรรทัดล่างนะครับ นาฬิกาตัวเล็กใช้คำสั่งว่าตั้งเลขครับผม ตั้งเวลา หกสิบจุดศูนย์ศูนย์ ก็สามารถตั้งเลขด้วยเสียงได้ครับผม เริ่ม ส่วนคะแนนด้านล่างนะครับ คะแนนซ้ายและขวาสามารถ ตั้ง ตั้งชื่อทีมได้ครับผม ด้วยคำสั่ง นำหน้าด้วยศูนย์หนึ่งนะครับทางซ้ายและศูนย์สองทางขวานะครับผมจะตั้งทางซ้ายเป็นเชียงรายนะครับ ศูนย์หนึ่งชื่อเชียงราย ตัวป้ายจะขึ้นโอเคขึ้นมานะครับ รับทราบและเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นเชียงรายนะครับ ด้านขวาผมจะตั้งชื่อเป็นสุพรรณบุรีนะครับ ศูนย์สองชื่อสุพรรณบุรี ตัวป้ายจะขึ้นโอเคขึ้นมานะครับ จากนั้นผมจะสั่งเปลี่ยนคะแนนนะครับ เชียงรายสิบ สุพรรณบุรีเก้า สามารถเรียกชื่อทีมและตามด้วยคะแนนได้เลยนะครับ ตรงคะแนนนี้สามารถ สั่ง ตั้งเลขได้ถึงสามหลักนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มที่สองหลักก่อนนะครับ สุพรรณบุรีเก้าสิบแปด เชียงรายแปดร้อยห้าสิบสี่ ผมจะตรงเลข period ตรงกลางนะครับลูกค้าสามารถ สั่งเปลี่ยนเลขด้วยเสียงได้ด้วยคำสั่งว่าคาบขึ้นนะครับ คาบขึ้น คาบขึ้น เป็นคำสั่งเพิ่ม period ขึ้นไปนะครับ และผมจะใช้ใช้คำสั่งเปลี่ยน period นับลงนะครับด้วยคำสั่งว่าคาบลงนะครับ คาบลง ตัวเลขก็จะลดลงมานะครับ ผมจะ สั่งหยุดเวลาและลองจะใช้คำสั่งปรับแสงนะครับสามารถปรับแสงได้ทั้งหมดยี่สิบระดับนะครับ หยุด หยุดเวลาก่อนนะครับทั้งหมด นิ่ง นิ่งเป็นคำสั่งหยุดเวลาบรรทัดที่สองนะครับ จากนั้น เมื่อหยุดการทำงานหมดแล้วลูกค้าสามารถปรับแสงได้ทั้งหมดยี่สิบระดับนะครับ ปรับแสงสิบแปด ปรับแสงสิบสอง ตัวเลขความสว่างก็จะถูก ตั้งค่าลงมานะครับผม เมื่อลูกค้าต้องการ เริ่มใหม่ทั้งหมดเลยนะครับก็ใช้คำสั่งคำว่าล้างนะครับ จะเป็นการรีเซ็ตตัวเลขทั้งป้ายเลยนะครับ จะได้ไม่ต้อง กดลงนะครับ ล้าง เมื่อใช้คำสั่งว่าล้าง ตัวเลขจะเป็น ศูนย์ ศูนย์ทั้งเลขคะแนนชื่อทีมทั้งหมดนะครับ และค่าแสงก็จะ กลับเป็น ศูนย์ ห้านะครับ จะขึ้นตัว E กระพริบนะครับ จากนั้นก็จะ ขึ้นเป็นเลขอยู่ที่หมวดสองทั้งคู่นะครับสี่สิบห้านาทีตัวเลขก็จะเซตเป็นศูนย์ ศูนย์นะครับผม สามารถสั่งปิดเปิดได้ด้วยเสียงครับสั่งปิดด้วยคำสั่งว่าปิดนะครับ ปิด ตัวป้ายก็จะดับลงนะครับ ใช้คำสั่งเปิด เปิด ตัวป้ายก็จะติดขึ้นมานะครับผม